สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มานะแม่ น้องมินนี่ น้องเติ้ล ลงมาพี้ลูก เร็วๆ วันนี้นะฮะ ร้านสีเขียวของเรา น้องจิ้งหรีด
สวัสดีป้าลุง
พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกนะฮะ
สบายดี ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อ ที่เอ็นดูปูนาแล้วก็ซัพพอร์ตลูกหลานเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อ น้องหลีดมา
คนแรกก็น้องหลีด
พูดได้หน่อยหยุดก่อน
น้องมินนี่
สองน้องเติ้ล
น้องเติ้ล ถูจ้า ถูนะแม่ลูก ถู อ้าว
อ่ะ ถูก่อน ถูก่อน เร็วๆๆ ถูจ้าลูก เห็นใครแต่บ่เห็นเขาเขาให้
ห่วง บวกไปเอื้อย
มา จะได้บวกเลย อันนี้หนึ่งอัน 130 ค่ะ
ไอ้พวกไอ้
ไข่
เดี๋ยวก่อน
มาม่า
ไอ้พวกนี้เด้ โคโลโคโลนี่จะท่าอยู่บ่
แป๊บนึง
เมียเป็นสาวอะ
ยาสระผม
เอาจำไข่บ่
เออ โบโรสเนี่ย
20 บาท
ไข่ซีพีบ่
นี่ได้ยาสีฟัน
สบู่ได้ลูกหลาน ครีมทาผิว โอ้ ครีมทาผิวไปก่อนไป
ครีมทาผิว เอาวาสลีนบ่
เอาตัวเก่ากวดใหญ่นะบ่
เอาครีมอาบน้ำอันนี้นะ นมแบะนะ ผู้ใดไปใส่
บ่ดาวก็เอาอันหนึ่ง
กับอัน
เอาบ่ตัวนี้
กับไผว่า เออ
บัวมึง
เอื้อย 40
เอาว่านี่ดิ
ไผ
40
บ่าวนั่นดิ พ่ออีพ่อนะ
เอ้ย อันนี้นะลูก สบู่ล้างหน้าจะล้างจะได้ ตัวนี้บ่
หยุด
มันแพงอยู่แล้วมัน
เอาเป็นแพ็คบ่ ก้อนละ 10,000 15 บาท มา มาใหม่ไป ให้ได้มาใหม่ไป
เออ สองก้อนก็ได้เนาะ
คือเถอะเนาะ โอ้ย
30 เอาครีมอาบน้ำนะบ่
แล้วบอกมาว่าได้ใด
กองใส่มัน
ไปลูกไป
เดี๋ยวมาม่า
มาม่าปลากระป๋อง มาม่ากับไข่
เอาครีมอาบน้ำจะได้หนูมี
นี่มา
แฟบได้เอาบ่หอดหน่อยมันบ่โคโลนเด้ ได้บ่
น้ำหอมนี่น้ำหอมนี่แล้วก็ไปอันโปรโมทให้ จะเสิร์ฟมันได้ปะ หืม
เอา
มันเอิ้นเฮาว่าแนวใดนี่
มันเรียกหญ้าตามหมดมือนะ
อืม เออเอาไปโหลดน้ำหอมน่ะ
หอมแล้ว
บวกหน่อยเด้อ
น้ำหอมอีกเลย
อีเอื้อย
น้ำหอมเท่าไหร่คะ
ต้องหาพันกับพี่ไป แกมาลูกแกมา
ไปลองเบิ่งแล้วไปโปรโมทให้เด้อ
เอาโคโลนนะ
เออไปบอกหมู่ว่ามีน้ำหอมอยู่
เป็นผู้สาวก็ต้องใส่โคโลน ตัวนี้ 70
70 บาท
ไปเบิ่งปลากระป๋องมัน
มาม่ามาม่าพูแล้วมาม่าลงมา
งบได้ลงดี
นี่เอื้อยบวกไปตัวนี้
น้องหลีพิเศษอยู่แล้ว เจ้าจะมาหมดได้
อืมราคาแพง <laughs> สอง เออ มันราคาแพงกว่าหมู่ได้ตัวนั้นนะ เออ
อันนี้นะเจ๊
ได้บ่หลดคน200 กล้องละ7,000
จะมากินรถนี่บ่
โชอันนั้นนะเอาลงหลุมก็ได้เด้อ
บ่ได้ก็เอาแล้วผมนะ ไม่คมไม่แควนได้เจ้ามีแล้ว
โอ้ยทางใต้ไม่รู้
ปลากระป๋อง
ใครใครใครพี่ใคร
ไข่แจ้หนึ่งเลยไข่แจ้หนึ่งเลย
ไข่
พี่
บวก100 120
น้ำมันขวด
เอาบอกห้ามไม่กิโลเด้อ อุ้ยไปกิโลใหญ่
65 บาทนะ 65 บาท
เอานมใส่ยายแล้วเนี่ย
อืม65
ยายกินนม
มึงหูเลยนะไก่เอ้ย
อ้าว ก็กองใหญ่ให้เราแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่ง
90
เท่าไหร่
1140
อืม
ซื้อไว้
หอมดีว่ะ
หืม
พ่อบอก
แรกก็ซี่นะ
เท่าไหร่เยอะเท่าไหร่อ่ะ
เออเอาลงมาใหม่ลูก
เยอะ ครีมทาผิว
เท่าใดล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งราคา
1140
90
เอาครีมมาตีให้มันอันหนึ่ง
มึงจะเอาตัวใด
ไปเอาเลย วาสลีน
โอ้ เลยสีเขียว
เอาตัวนั้นลูก เออ
ไผขี่รถมานะเฮ้ย หึ เขาบ่ได้เฮ็ดงานบ่
ของดาว บ่ ครีมทาหน้า
เออ
แตงโม
แล้วเขาบ่ได้เฮ็ดงานติ ตัวใด
บ่ได้เฮ็ดแล้ววะ
แตงโมมีคนไปแล้ว
มันใส่ตัวใด แตงโมบ่
เออ นี่น้องเอื้อยสิลูก ครีมอาบน้ำ ยาสระผมครบ นมให้ยาย
ครบแล้ว
1270
ขอบคุณคุณไงคุณย่า
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณย่า ให้คุณย่าอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
เสียเมือได้บ่สู หือ
ใส่ข้างหน้ารถ
เอาเมือได้อยู่หลิ เจ้ามาให้แม่ใหญ่พี้ละวะ ฮะ เอาลงมาพี้
เดี๋ยวเมือพู้นก่อน
เจ้าก็คือบ่เลยลงให้
เออ ให้สาวเอื้อยเอาไปส่งให้ก็ได้ ไปนำกันกับสาวเอื้อย
อะไรจะจังมื้อหน้า ไปเอาถุงไม้นะ
อีเอื้อยมาแล้วก็เอาลงไปนี่บ้านสีสว่างนี่เลย แล้วมึงก็ <coughs> ให้นางหลีดมาเมือพุ้น
ดึงดึงดึง
ยาสระผม
เดี๋ยวตรงนั้นลูก เดี๋ยวตรงนั้น
ครีมอาบน้ำ ครีมทาผิว แปรง เท่าใดอีเอื้อย
นี่นะ นี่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 
อีเอื้อย เท่าใด แคปไว้แล้ว
1270
1,270 ปาดโต
ของมันแพงนะคุณแม่เด้อ
บ่ เราบ่ได้ว่าดอก
ขึ้นอยู่กับเฮาแบบว่า
บ่ได้ว่าของแพง
เพิ่น
ของเอาโตนั่นนั่งนะคือเนาะ
ของน้อง
เฮาบ่ได้จัดเย็กหย่อย 10 บาท 20 บาท
เอาไปหาของใหม่อีก บางห้ามอย่ายุ่ง โอ้ย หัวข้อหน่อยหนึ่ง
อันนี้ก็ 200 กว่า
เช็คไหม
บักหลา
บางห้าม หามเอื้อยหลีด ทุย่ากับทุย่าเขาก็จะได้นะ
ทุย่าเร็วๆ
ทุย่า อันนี้นะเวลาไปโรงเรียน ขยะแล้วก็ทา
อาบน้ำ
สิให้เฮานะ ผู้บ่าวจะสิบ่เหม็น เป็นสาวฮู้จักสะอาด
เท่าไรก็เอี้ย
11270 11270
270
1,270
อืม เอา
อ้าวไปใส่ ก็ทอนมา อ้าว
เอา
400
400 บาทไปไว้ซื้อกินอยู่โรงเรียน
หนึ่งราคาของ
ขอบคุณหลายๆจ้าคุณย่า
คุณย่า เก็บไว้เด้อ
เรียกว่าไปซื้อของ
ไปโรงเรียนและ
ไม่มีเงิน
ประหยัดใช้ประหยัดจ่าย
เรื่องพัฒนาใส่
ปูดน้ำมันเลย ปาน้ำมันมาในลูกน้ำมันสินะ
ขอบคุณนะครับผม
เลือกเอาเองนะเนี่ยคุณแม่ นางเลือกเอาเอง อันนี้ก็เวลาเขาใส่อาบน้ำเขาก็ทูหน้าแต่อันนี้ครีมอาบน้ำเด้อ
มามามาไปน้ำมันสินะ นี่เลย
แล้วก็ได้กลับไปส่งพยาน
มาน้ำมันสินะ
กระทั่งเบิดน้อง
มีอยู่ที่
น้องหลีดมันสองมาหน้าอีกเลย ไม่คือเขา
อืม
คุณแจ๊คอยู่ว่าเฮือนน้องเออไปแล้วก็น้องหลีดนี่แหละ
ไปนำกัน
เออไปนำกันเดี๋ยว
เก็บไว้ใส่เองเด้อเงินนะ เอาก็ได้ได้
ซื้อหน้านมมาใส่ นมนำไปปนมาใส่
นมให้ไม่ยัง
ล็อก ยังไข่
ส่วนหมูมาซอยอุดหนุนยาเท่นแน่จะใกล้ลาย
ยังไข่ค่ะ
ไปไปไปพากันไป
ไปเฮ็ดหลายเฮ็ด
ขอบคุณคุณย่ามากๆเด้อ ขอบคุณมากๆนะครับผม
เป็นเรื่อง
ไปไป
เป็นสาม
เอาปากก็ดีลูก
เอื้อยแม่น้องเอื้อยสิเมื่อแหละ
ที่โรงเรียนเหรอบอก
เออ
รถไฟฟ้านะป้าไว้นี่แหละขี่รถจักรนะลงไป
ใส่อะไรไม่ใช่แต่การลูก
ไปไปเนาะ 1,270เบาะขาห้องน่ะ
1,270
อืม เงินเหี่ยซะเด้อ
ไปเยี่ยงเขียนมาให้ยาเท่นกินหน่อยเด้อ เยี่ยงบอก
เข้ามีหมูไป เข้าไป
อุ้ยป้า
จิ้งหรีด ได้ของมากินสองคน เจสาคร เจใหญ่ ใจสปอร์ต เจ อีเจ อีหนาวมึง
เจ๊ไงบ่มาไก่ส่งน้ำมือบ่
ไปเบิ่งเขาขายอาหารตามสั่งนะ กูบอกมาพัดกับข้าวขาย
ไอ้สิเมื่อมืออื่นได้เฮ้ย
อือใช่ลูกค้าเราอะ เราก็ถามหาลูกค้าคือกัน
อ้าว มามาเด็กๆมา